อ๋อหูฟัง เฮ้ย เรียบร้อยฮะ เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับเฉียบเฉียบ อี พี แปดสิบสี่ครับผม ก่อนจะไปเริ่มรายการเฉียบเฉียบนะครับผมขออนุญาตอธิบายอะไรสักเล็กสักน้อยนะครับผมไหนขออนุญาตเปลืองเวลาท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับ part ที่แล้วเนี่ยผมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์เสื้อผ้าหรือการทำขนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่งมาได้นะครับแล้วก็จะช่วยโปรโมทให้นะครับถ้าใครชอบก็ไปซื้อแจกวาร์ปอะไรแบบนี้นะครับแต่สินค้าประเภทครีม สบู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับขออนุญาตไม่รีวิวเพราะว่าอยู่ๆผมจะมาถือแล้วบอกดีแจมใช้แล้วหน้าขาวตูดขาวหน้าใสเก่งไร้สิวคือผมยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะผมยังไม่ได้ทดสอบเลยอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตไม่รับสินค้าประเภทนั้นทุกชนิดนะครับแต่ถ้าเป็นขนมทำเองพี่บิมบ้านผมอบขนมขายเอออยากให้บิมช่วยโปรโมทได้เออพี่บิมผมทำกางเกงผมทำเสื้อวัยรุ่นรวมตัวกับเพื่อนทำยังไม่ได้ไปโปรโมทที่ไหนไม่มีเงินโปรโมทตรงมานะครับผมเดี๋ยวใส่ให้นะครับออกรายการอะไรแบบนี้นะครับผมอย่างอื่นได้หมดเลยนะยกเว้นแต่ครีมสบู่ของผิดกฎหมายก็ไม่เอานะไม่เอานะครับอ่ะหอมปากหอมคออธิบายเพราะว่าหลายๆคนทักมาอะไรอย่างเงี้ยผมตอบไม่ทันบางคนน้อยใจโอ้ทำไมไม่เห็นช่วยผมมั่งเลยพี่ปิมทำไมไม่ช่วยหนูมั่งเลยอะโอ้แม่งทักมาเป็นร้อยคนผมก็พยายามตอบตลอดนะครับผมขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะมาขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันส่งคลิปตลกเข้ารายการขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณจากใจนะครับชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปกดติดตามนะจ๊ะมากกว่าห้าเฉียบไม่แหมพูดคำนี้ไม่ได้ละ <coughs> ไป เขาดีดเหรอ ขอดูแบบมุมใหญ่ๆหน่อย เขามัน <laughs> เขาขับแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนเด็กแว้นอะ <laughs> นี่มึงดู status ด้วยระดับภูธรจะสู้พระนครได้ไงยัดเลย คุณแบงค์ฮะ เฉียบเฉียบเฉียบอะเปิดดีเปิดสวย ไอ้คลิปนี้ผมเคยดูแล้ว
ขอโทษที่น้ำตาฉันมันไหลในเวลาที่ไม่ได้เจอ
มันเป็นคลิปนานมากท่านผู้ชม
กับเธอนานๆขอโทษที่ฉันมันน่ารำคาญที่ฉันพยายามจะห้ามไม่ใครเข้ามา
ขอ น้องคนน่ารักน่ารักท่านผู้ชม ดู inner ด้วยนะ
ขอโท ษถึงน้ำตาบอกฉันสิว่าฉันรั กเธอมากเกินไป บอกสิบอกให้น้อยลงต้องทำฉันไรขอโทษที่ฉันรัก
ข้างหลังก็ beatbox ฮะ
รัก รัก รักเธอ บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป บอกสิบอกกับฉันว่า
คลิปนี้นานนานมากแล้วท่านผู้ชมผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่นานแน่ๆ
ฉันมีคนใหม่ ขอโทษเธอจริ งๆที่ฉันรักเพียงแต่เธอ
อันนี้ ตัดพ้อท่านผู้ชมนี่ผมบอกแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ย้อนกลับไป หก ปีครับท่านผู้ชมฮะโควิดนี่ยังไม่มีเชื้อขึ้นมาเลยนะ เฉียบเฉียบเฉียบฮะโอ้โหเป็นคลิปที่คิดถึงเหมือนกันนะเออ อ๋อลูกโป่ง อ๋อนี่เขาไปใส่น้ำแล้วก็ไป โอ้ยอะไรวะเนี่ย น้ำลายไหลเลยเนี่ย คุณเฟิร์นนะน่ารักด้วย
ให้เจ้าเป็นคู่ครองกูดอกผีปาซาให้เจ้า
โอ้น่ารักเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฉียบก่อนเฉียบเฉียบเฉียบ ชิบหายกู move on ไม่ได้ ผมไปต่อไม่ได้ เกลียดสีหน้า เอาต่อต่อต่อวัยรุ่นรักแม่ ถ้าแม่ฟังอยู่นะ มันเคยออกไปแล้วนี่เฉียบอ่ะแนวแนวเนี้ย เฉียบโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย มึงอะนะโพนะพอจับทางกูได้เอาใหญ่ การแย่งซีนที่แท้ทรู แล้วมันไปเล่นอะไรตรงนั้นนะแมว เงงเงงเงน่ารัก กูด เฉียบฮะ อ๋อเรียนออนไลน์ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตึมแรงหลัง เจนนุ่นโบฮะ เดี๋ยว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  คุ้นมาก ผมบอกเลยนะเว้ยเด็กเจนเนี้ยแม่งเป็นเจนที่แบบ create ฮากวนตีนอยู่ในตัวนี่คือสามอย่างนี้คือมีอยู่ในเด็กเจนนี้อะท่านผู้ชมแม่งเก่งมากเลยดูมันทำกันเลย รับครีเอทีฟเข้าบริษัทแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะรับครีเอทีฟเข้าบริษัทแล้วเฉียบเฉียบเฉียบฮะจาก TikTok คุณมิมกันที่มานะครับผมขออนุญาตด้วยนะฮะต่อขอหนักๆอ่ะขอหนักๆอ่ะ อะไรอ่ะน้องฉลาดเอาเรื่อง มันปิดทีวีได้ด้วยเหรอ ไม่กวาดเหรอ มันถูพื้น ท่านผู้ชมหมาถูพื้น อ๋อเจ้าของกลับมา ก็เลยปิดทีวีแล้วก็ถูพื้น เฮ้ยสุดว่ะน่ารักว่ะเฉียบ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 มาดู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 แล้วฉากเริ่มต้นดิมันนอนกอดคอกันเลยนะ ชอบชอบ ต่อ เคยเห็นแต่ในมีมฮะท่านผู้ชมฮะ เอาซะแล้ว น้องพอใจฮะข้างซะแล้ว คุณแมงปอนะครับขออนุญาตโอ้โหเจ้าของสวยมากคุณแมงปอขออนุญาตนะครับโอ้สวยมากโอ้ย หมาข้างนะ แล้วหมาเขาก็น่ารักอ๋อนี่คือตอนเด็ก เหรออ๋อนี่พอใจตอนเด็กท่านผู้ชม
หนูชอบหนูชอบใช่ไหมไอ้หนูชอบใช่ไหม
มันน่ารักดี ไม่น่ารักอะผมชอบเจ้าของก็น่ารักอะ อยากอยาก เฉียบเฉียบ เฉียบ พานี้ออกกูโดนเมียกระทืบแน่เลยลุ้นตั้งนานซาตานหน้าตายยังไง
ผมจะมาโทรหาซาตานกันนะครับ
ฮะ
อ่ะ
โทรหาซาตาน
นี่ครับ ผม
ออกเป็นเบอร์หกครับหกหก
ผมบันทึกเซฟเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
หกเหรอ
ยักษ์
มันจะโทรติดได้ยังไง
น่ารับประทานไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรมาหาโคตรโคตรมึงเลยค่ะอีเดี๋ยวกูบล็อกซะเลยแม่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง ว่าไงอีมีอะไร ช้างลากควายแม่
เฮ้ย มีเสียงด้วย
มีดิฮะ
วางสายดีกว่า สรุปนี่สุดท้ายพี่บาย ผม
ซาตานฮะ
ไมเนอร์ Channel วันนี้ผมจะมา โทรหาซาตานกันนะครับ อ่ะ นี่ครับ
น้ำตาไหลเลย
ผม ผมบันทึก save เอาไว้แล้วนะครับ
ตัวหาซาตานอะ
เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
ไม่ใช่น้ำตาไหลเลยอะ
นะ
น่ารับประทานไหมคะ โทรมาหาโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะคะอีเหี้ยเดี๋ยวกูบล็อกซะเลยแม่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง ว่าไงอีเหี้ยมีอะไร ช้างลากควายแม่
เฮ้ย มีเสียงด้วย
นั่นแหละฮะ
วางสายดีกว่า สรุปนี่สุด
โอ้ยปวดท้อง อาเจี๊ยบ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 อ่ะโอ้โห เฮ้ยมีเสียงด้วย
ผมอยู่มาหกปีแล้ว
เอาคนนี้ก็เป็น จี เอ็ม Free Fire ฮะ
ผู้เล่นไทย ต้องมีของดีๆในเกมนะครับ มีของถูกๆในเกม มีของแจกทุกเดือน
อ่า
นะครับ หกปีที่ผ่านมา ผมพยายามทำเพื่อผู้เล่นของเรา ผมไม่ออกไปไหน
ฮะ
ต่อให้โดนไล่ ผมก็ไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยคุ้นเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
ถ้าผมผมออก ผมจะเอาอะไรกิน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ประเทศไทยต้องชนะ
ออกเหอะฮะ
อันนี้หมายถึง จี เอ็ม นะ ไม่ได้พาดพิงใครเลยนะ ผมอยู่มาหกปีแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย เพื่อนๆสามารถไปดู จี เอ็ม อาโตะนะครับผมเขาไลฟ์ได้นะเขาไลฟ์ใน Facebook นะครับไปดูได้นะท่านผู้ชมนะเฉียบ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 อ่ะออกที่เหอะแม่งหน้าด้านชิบหายไม่ได้หมายถึง จี เอ็ม อะฮะ อันนี้ผมเคยดูแล้วท่านผู้ชม แต่จำไม่ได้ว่าลงเฉียบไปยังแต่เคยดูแล้ว ไหนทำผมหน่อยสิ มับเขาให้ ลองแหวกหน่อยเผื่อรอดลองแหวกดูเผื่อรอด คลิปนี้ผมเคยดูแล้วแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าลงเฉียบหรือยังนะท่านผู้ชมนะก็ไม่ให้คะแนนแล้วกันนะครับผมแต่ก็ฟังจากเสียงคุณล้อไม่เกี่ยวก็เดาว่าได้กี่เฉียบตามนั้นฮะ
知らぬ同士が
เกชา
寄せて心も木枯らし
โอ้ยเอา
吹いてい
เรียบฮะ
る。
ที่เท้าเนี่ยเป็นกระต่ายขุดมะพร้าวนะครับเสื้อด้านนอกเนี่ยเป็นเสื่อนะฮะแล้วก็มี <laughs> ฝาหม้อ ขออนุญาตนะครับผมคุณสตือเหรอสตือใต้ต้นตอท่านผู้ชมมา follow มาติดตามนะครับเฉียบเฉียบเฉียบฮะโอ้โหเกอิชาซะแล้ว แมวคงไม่บาป
อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย
อ๋อแมว
จงรักษา
โอ้ทำสมาธิ
กายใจ ให้มีความสงบ ตั้งมั่น แมวมันก็อยากเข้าสภาวะบ้าง
จริงนะท่าน นี่ถ้าไม่ติดรถบ้านผมหมาเยอะแล้วผมจะเลี้ยงแมวนะจริงติดที่บ้านหมาเยอะครับเลี้ยงแมวไม่ได้เนี่ย เฉียบ ไม่นะ เต้นเหรอ เขาเต้นเหรอ ยังแค่มีกระพริบตาใส่ด้วย มา คุณปารีนา โถ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตาย
โถ เฮ้ยถามจริงดิผู้ชายอย่างเราเนี่ยมันจะเป็นทาสทุกสิ่งมีชีวิตเลยเหรอวะ
ฉันอยากให้พัก
ขนาดหมาต้องเกาหลังให้เมียอีกด้วย
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตาย
มองมุมนี้มันก็น่ารักดีอะท่านผู้ชมเออ
ฉันไหมฉันอยากให้พัก
โธ่ชีวิต เฉียบ เฉียบมาเป็นการแจกเฉียบที่แบบโคตรสลดอะ
I was a girl in the village doing alright. Then I became a princess overnight. Now I gotta
หัวเราะแบบไม่มีเหตุผลนะ
figure out how to do it right. So much to learn and see.
อะไรวะเนี่ยเฉียบเฉียบ โอ้ย มีใครขำคลิปนี้บ้างวะคือผมไม่รู้นะเว้ยทำไมถึงขำด้วยคอมเมนต์ดิ อ๋อหูฟัง เฮ้ย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ อยู่ในลำไส้ใหญ่รออย่างเดียวรอขี้ฮะ ชิบหายเอ้ยแล้วทำไงอะ แล้วเขาทำไงอะ แต่เป็นคนบอกว่าเป็นการบันเทิงอยู่ใต้ที่น้องนอนแมวมันไม่กินของแปลกๆขนาดกระดูกไก่แมวยังดมๆแล้วเดินหนีเลยเฉพาะแมวเลี้ยงที่ไม่กิน ตกใจหมดท่านผู้ชมเฉียบ ตัดภาพมาที่หมาบ้านเรา บราโว กดไหมกดเป็นมะ ขี้บนที่นอนแม่งเลย เฉียบเฉียบ มึงเห็นหน้าหมาเมื่อกี้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว ท่านผู้ชมผมว่าเราหยุดรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ดีไหม ผม ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ เอ่อ พูดหรือแสดงกิริยาอะไรที่มันเป็นการ ล้อเลียนหรือว่าบูลลี่นะครับมือดูเอาบันเทิงแล้วกันนะ นี่ไม่ติดกลัวดราม่านะกูจะให้คลิปนี้เป็นคลิป เอ็ม วี พี ไอ้สัส
เกิดเป็นชายรู้จักหน้าที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
โอ้เป็นทหารเก่าเหรอ
รับใช้ชาติแค่สองปีแต่ทำไมรับใช้ตลอดชีวิต
จริงครับพี่ คนนี้ไงที่ซักผ้าให้เมียจำได้ปะ
รับทราบ
สู้ๆครับพี่ฮะ มันช้ำใจฮะแต่มันพูดอะไรไม่ได้ฮะพี่ เพื่อนๆจำได้เปล่าคนนี้ไงคนนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหายก่อนคลิปอ่ะมันมีคลิปหนึ่งนี่คลิปนี้ไงจำได้เปล่า
กูบอกแล้วว่าจะให้กูขึ้นจะให้กูขึ้น
ยายกูขึ้นยายกูขึ้น
จะให้ขึ้นแต่เศร้าพักหลาย บอกมาละศูนย์กระบังใจ เฮ้ย
เพราะบ้านใจกล้า เฉียบเฉียบเฉียบฮะโอเคครับวันนี้สำหรับคลิปวิดีโอ เอ็ม วี พี นั่นก็คือ
ผมไมเนอร์ Channel
ครับผม
วันนี้ผมจะมาโทรหาซาตานกันนะครับ
โทรหาซาตานมีเบอร์ฮะ
นี่ครับ
อ๋อมีเบอร์ซาตานด้วยเนี่ย
ผม ผมบันทึก save เอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
อ๋อบันทึก save ไว้แล้วด้วย อ่าลองโทรเลยครับผมดูว่าซาตานจะรับไหมฮะ
นะ
นี่น่ารับประทานไหมคะ โทรมาหาโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะคะอีเหี้ยเดี๋ยวกูบล็อกซะเลยแม่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
นั่นแหละฮะ ซาตาน
ว่าไงมีอะไร ช้างลากควายแม่
เฮ้ย มีเสียงด้วย
เรียบ โอเคครับ part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขสนุกสนานนะครับกับรายการชิปเฉียบด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับผมสามารถเข้าไปกด follow นะครับกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอต่างๆได้เลยนะท่านผู้ชมนะเหมือนเดิมนะครับผมใครที่มีคลิปตลกนะครับผมเชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามแฟนเพจฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเอาไลค์ออกแล้วนะครับผมให้เป็นกดติดตามแทนนะครับยังไงผมฝากด้วยนะ เจอกันคลิปวิดีโอถัดไปครับ